แม่บานหวัดดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีค่ะ แม่บานนี่เป็นแฟนพ่อไส้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาเป็นจังใดศูนย์สองได้หลายปันใด
ก็พอได้อยากได้กินนั่นล่ะ
ข่อยคือได้ข่าวว่าถือกหมดบ้านคักแน่แท้
จ้าพากันถือกหลายอยู่ผู้ใดเพิ่นก็โทรมา
บ่อืม
จ้าเพิ่นได้เพิ่นก็โทรมามาถามข่าว
อืมเพิ่นเห็นในคลิปเพิ่นก็โทรมาหาซุ่มพี่ซุ่มน้องแม่นบ่ค่ะ
จ้า เพิ่นเห็นในคลิปจ้า จ้าเพิ่นก็โทรมา
อืมก็
มาหาพี่หาน้อง
คือแม่นี่เป็นแฟนของ
แฟนของพ่อ
จ้าแฟน
พ่อ
ไส้
ของพ่อซ้ายนั่นล่ะ
ชาย ค่ะ
อืม
จ้าผู้หนึงก็ได้ยินข่าวว่าถือสิบสี่ใบ
โอ
เพิ่นว่าเพิ่
้
โอ้
นสิมาซื้อสูทให้อยู่
ซื้อ
เพิ่
บอกค่ะ
สูทให้ย่าบ่
นเป็นคุณหมอพะนะ
ให้ย่าตะเคียนบ่ค่ะ
จ้า
เป็นคุณหมอ
จ้าเพิ่นเป็นคุณหมอเพิ่นได้สิบสี่ใบพะนะ
โอ้ขนขนชิงลูกเด้อบัดทีนี้
คนคิงลูกยากบัดเดียว
จ้า นี่แหละพี่น้องลูกหลานหลังนั่นน่ะนั่น
โอ
แม่
จ้า
ได้น้ำพ่อไส้นี่บ่
้
จ้าเพิ่นได้น้ำพ่อซ้าย
เพิ่นเห็นคลิป
เพิ่นเบิ่งใน
เพิ่นเห็นอยู่ใน
บ่คะแม่
คลิป
คลิปค่ะ
โอ้ เพิ่นเห็นคลิป
อืม
ผู้ใดเพิ่นก็โทรมาเพิ่นพากันได้เพิ่นก็โทรมาถามมาหยัง
จุดได้ตัวใดก็งวดวังหันจำได้บ่
ได้สองสองศูนย์สองจ้า
ค่ะ
ป๊าดศูนย์สองตรงๆเลยนะเจตู
ศูนย์สองตรงๆเลย
จ้า
เนาะ
เข่าเต็มเต็มๆนับลงกับศูนย์สองนับขึ้น
จ้า
ขึ้นก็ 02
กับศูนย์สอง
จ้า
จ้ะ
ยันหลังนี้เพิ่นก็ได้อยู่
อืม ได้ให้ว่าได้หมดบ้านซะซั่น
จ้าได้เบิดบ้านแล้วนะ
คือได้ยินข่าวว่าคนถือเบิดบ้านโทรไปหาเจตังว่าสั่นว่าโอ้ยเจตังคือนานมาแท้ว่าสั่น
จ้า จ้า จ้า
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวโทรไปหาเจตูกันเด้อจะได้นัดกัน
เพิ่นเห็นอยู่ไสเพิ่นก็ถาม โอ้ยพากันเห็นเลขเบิดเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เห็นหังบ่ซื้อวันบ่
อ่า
เห็นทางบ่ซื้อผู้ลางคนก็เพิ่นเอ่อก็ซื้อไว้ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ซื้อ
เอา จ้า
ค่ะ
จ้า
ก็ดีเนาะ
แต่ส่วนมากน่ะเพิ่นก็ได้หลายอยู่
เฮาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
พ่อไส้นี่เพิ่นอันไปจุดขออยู่หันบ่อยอยู่บ่คะแม่
ก็ไปอยู่จ้า
อื ม
หาหกงวดแล้ว
หกงวด
จ้า
หกงวดหกหกศูนย์โอ้หกงวดศูนย์สองวังหันงวดที่หก
อื ม
จ้า
โอ้ที่แรกอันงวดศูนย์สองน่ะเป็นงวดที่ห้าบัตรศูนย์สองออกเลยเป็นงวดที่หก
ตั้งแต่ นับมาจากสามเจ็ดเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้า
นับมาจากสามเจ็ดเลยเข้าสู่งวดบ่ทันได้หลุด
แม่น
แม่น
จักเทีย
แม่น
แล้วก็เข้าบนเข้าล่างพร้อมเด้เนาะแม่
จะงวดก็แม่
จ้า
เนาะ
หกงวด
หก
หกงวดบ่
จ้าหกงวดจ้า
จ้า
หกงวดติดนะคะ FC
งวดนี้สิเป็นงวดที่เจ็ดเด้บัดนี้
อืม
แม่นบ่งวดนี้เป็นงวด
จ้าจ้า
วันที่หนึ่งมกเอ่อกุมภาพันธ์นี่เป็นงวด
ที่เจ็ด
จ้า
ที่เจ็ดเนาะ
แม่นงวดที่เจ็ดบัดนี้คือได้ข่าวว่าอั่นเขาเจ้าใจฮ้อนบ่ได้ท่าบ่ได้ท่าทีมงานว่าอยากได้ตัวเลขก่อนมาคุ้มพอใจไปขอให้บ่
จ้า แม่นเมื่อวานนี่
มื้อวานนี่บ่
จ้า
เราได้ตัวใดบัดทีนี้
แล้วได้สองแปดปัว
หืม
28เม็ดเดียวนี่บ่
จ้าสองแปดเม็ดเดียว
เอ้าแต่เก่าถูกมันสิออกสามตัวที่เจตัง
ได้มาแล้วค่ะ FC
มันคือออกสองตัวหึ
อืม
ออก
เพิ่นให้
บ่แม่นเพิ่นสิ
สองแปด
ซองบ่
บ่แม่นเพิ่นสิให้ลางบ่
บ่
อืม
เพิ่นสิให้แค่ซองบ่ค่ะ
จังหวะ
ปกติต้องมีสามเด้เนาะ
ย่านแมนอยู่
มื้อนี้เราต้องให้เราไปเอาบนให้
แม่น
ไปเอาอีกให้แม่นบ่อ่า
จ้ะ
จ้ะ
แสดงว่า28นี่ท่านได้ได้จัดไว้ไปแล้วแม่
บ่ทันได้จัดอยู่ แฟนก็ถามอยู่เจ้าไปซื้อแล้วบ่เฒ่าพะนะบ่บ่ซั่นดอก
บ่ พอใช่คือว่าเฮารอมื้อนี้ก่อนเนาะ
ได้ จ้ะ
อืม รอเบิ่งโอ้ มีฮอด มีตัวอย่างให้เบิ่งพร้อม
ใส่แม่มึงก็ดูแม่เออถือไว้อุ้ย
อุ้ย
โอ
สัตว์แต่พี่น้อง
โอ้ชัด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 
้ ชัดๆนี่ค่ะเพิ่นเห็น
เอาพี่น้องแคป
ชัดเจนมากชัดเจน
ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
เอา
มากอ้าว
จ้า
พี่น้องเดี๋ยวซูมเอาแคปหน้าจอพร้อม
แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
แม่เห็นเป็นโตใดค่ะ
สองแปดจ้ะ
อันนี้น้อยๆอันนั้นเบิ่งดีๆดู
อันน้อยๆว่ามันเลข
เลขหยังแม่เนี่ย
เอามันดับแล้วแม่
เลข
แตะไหมแตะหน้าจอไหม
เลขหยังล่ะเลข
เอาเอาเลขหยัง
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งบ่แม่ ตัวนี้บ่
งามดีล่ะเนาะเลขหนึ่งก็งามดีล่ะเนาะ
จ้าเลขหนึ่ง
แต่ว่า281นะคะแม่เห็น
ตัวสุดท้ายนี่คือเลขหยังแม่
สองแปดหนึ่งจ้ะ
สองแปดหนึ่ง
จ้ะ
ตัวเลขของพ่อชายนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเพิ่นไปขอมาแล้วถาบ่ไหวย้อนว่าคนถือหมดบ้าน
คนถือกหลายหนาบ่ไหว
จ้าคนถือเบิดบ้านเพิ่นหาบ่ไหวเพิ่นก็อยากขายเลข
เพิ่นก็อยากได้เนาะเพิ่นอ
อะไรกันเด้
จ้า
มันดับแล้วแม่เอาลงโลดแม่มันดับแล้วจ้ะเพิ่นก็
ยากปล่อยออกเนาะ
จ้า
อยากปล่อยเพิ่นก็อยากได้ คือคือวานน่ะเนาะ
อื มเข้าใจแล้ว เพราะว่าคือรอแอดมินมาบ่ไหวเลยไปเอาก่อนเลยได้ตัว
แต่ว่า
จ้า
นี้
จ้า
แต่แอดมินนี่คือว่ายากหลายทาง
อยู่หลายหม้อง
ก็ก็อยู่หลายหม่อง ใจตังก็มาแต่กาฬสินธุ์เนาะบัดนี้นี่ก็เลยคิดว่ามันใกล้มือแล้วมาแต่แม่เจ๊ตังเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่ว่าซั่นก็เลยได้มา
จ้า
ค่ะ
กะตันหัน
จ้า
บัดนี้เฮาสิให้พ่อชายไปขอให้อยู่เดิเนาะ
แม่นค่ะ
กะ จังเบิ่งถ้าเบิ่งเนาะว่าเพิ่นจะไปขอให้เราบ่แต่
เอาเอา
จ้า
ว่าที่แน่ๆก็โอ้สิบ
คือได้ห้องทองมาแล้ว
สิบบ้านซาหาบ้านลือก็แม่ตะเคียนตกมันแม่นบ่
แม่น
แม่นจ้า
แม่น
ถ้ามื้อนี้เด้อพอทรายไปจุดขอได้สองแปดอีก
เออ เออ
ก็คือว่า อัด
อัดหนัก อัดหนักจัดหนัก
แม่นบ่แม่
จ้า
จัดเต็ม
แม่สิอัดบ่เอา
อัด อัดเต็มเต็มๆเลย
นั่น อัดเต็มเต็มๆเลยแม่นบ่
เต็มๆเลย
จ้า
ถ้าไปขอมือนี้ได้คืออัดเต็มเต็มๆคือกัน
คันได้ตัวเดียวกันบ่คะ
จ้า จ้าถ้าได้ตัวเดียวกัน
คันได้โตวเดียวกัน หรือว่าได้หนึ่งสองแปดนี่คือ
มาได้ตัวเดียวกัน
จังคุณแม่นี่สิอัดเลยวันเถาะ
จ้ะ
แต่ที่แน่
อืม
ๆ ได้มาแล้วหนึ่งสองแปดหรือว่าหนึ่งแปดสอง
ค่ะ
บ่
ห้องทองมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ว่าที่ที่แน่ๆคือว่าเด่นเด่นสองแปดนั่นแหละ
จ้า สองแปด
คือเด่นสองแปดเพราะว่ามันชัดสองแปดเนาะ
เน้นสองแปด จ้า
ตัวเน้นตัวเด่นสองแปดแม่นบ่ค่ะแม่
อืมตัวตัวเน้นตัวเด่นเลยสอง
จ้า
อื
แปด
ม
เพราะว่ามันชัดสองแปดเพิ่นว่าสิอาจสิว่า โอ้ซุ่มนั่นก็สิมาอีก
คนก็ถืกหลายคักเนาะแม่เนาะ
จ้า
ให้ก่อน
เพราะว่าเห็นคลิปเนาะ
แมนเพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นคลิป
แต่ว่า
ผู้ไป
แต่ว่างวดนี้เฮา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 ว่าสิขอเบอร์โทรแม่เลาให้พี่น้องเพิ่นบ่หรือจั่งใด
เอา
แม่นจ้า ขอเพื่อเป็นสะพาน
เอาเอาเบอร์
จำได้บ่บุนี่
บุญให้ FC เรานำเนาะ
เอาเบอร์โทรลงบ่จ้าแม่
จำได้บ่
สิลงอยู่บ่
ลงจ้า
ก็แล้วแต่แม่เด้อคันมันก็หลายคนบางคนก็
สิลงงวดนี้หรือลงงวดหน้าก็ได้แล้วแต่
เฮ็ดสิเอา
งวดหน้าก็ได้ดอกเนาะ
จ้ะ
เอางวดหน้าเนาะซั่นเนาะ
จ้ะ
เอาบ่เป็นหยัง
จ้า
เออเอา
เอา
นั่นนี่อยู่ป้ายนั่น
อืม
เอาเอาเอาอัน
เอาถ้าถ้าไปเขียนใส่พอไส้ก็ได้อะ
เออ
บ่ลงงวดนี้ลงงวดหน้าก็ได้
อืมบ่ เออ
แล้ว
จ้า
ลง
แต่
จ้า
งวดหน้าก็ได้
จ้ะ
เอางวดหน้าซะ
จ้าจ้า
เนาะ
เอาเป็นงวดหน้าบ่แม่
จ้า ให้มันมันห
อ่า
คัน
มานอีกเด้อเกิน
คันคันถืองวดนี้เดี๋ยวแอดมินจะเอาเบอร์โทรให้ดอก สิมานำเอา
จ้า
ได้
ให้ดอก
จ้า จ้า
แท้ๆได้แท้ๆแม่นจ้ะเฮ็ดจั่งใด
เนาะ
จ้า
ก็ได้ เบอร์โทรแอดมินบ่เคยแพงเบอร์โทรอาจารย์ ยกเว้นตั้งแต่ว่าอาจารย์สิบ่ให้แค่นั้นแม่นบ่ค่ะ
แม่นนอกจากอาจารย์บ่ให้ค่ะ
จ้า
เอาพร้อมไปพี่น้องพร้อมไป
เอา เอาตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
อ่ะเป็นตัวเลขของแม่ตะเคียนตกมันเนาะครับเนาะปฏิพันธ์มาสองศูนย์
จ้า
หกงวดติดเขียนแหน่บ่เขียนบ่
สอง ต้องเขียนกระดาษคุณหูจักคุณนะครับ
โอ้ติ
อืม
ไม่เอาลงจังสิเอ้ย
เออ
นั่นน่ะ
จั่งซี้ล่ะงามหลายงามหลาย
โอเคค่ะสวยแล้ว
ชัดมาก
อ่ะ พี่น้องให้เบิ่งเด้อแบบสัดๆนะ
เส้นบักหุ่งอยู่ใส่พี่ใหญ่ออกมาเนี่ย
บ่เห็นแล้ว เห็นแต่เลขสามตัวนี่แล้ว
ว่าเห็นน้ำดาวเส้นบักฮุงว่าติ
บ่เห็นน้ำเด้ เห็นแต่หนึ่งสองแปดสองแปดหนึ่งนี่
จะ จักว่ากันเอาไปไสล่ะว่าติ
กับสองแปดติ
เน้นๆสองแปดนี่ล่ะพี่น้อง
สองแปดนี่ชัดเจนก็โมแม่
ค่ะ
อืม แต่ว่าเด็กหนึ่งเป็นปริศนาอยู่
สองแปด
จ้า
มันบ่ชัดเจนแมันบอกครับ
แม่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
บ่แน่เนาะครับเนาะเพิ่นอาจจะให้สองโตก็ได้นะครับ
FC นะคะใครเข้ามาเห็นเป็นตัวเลขแคปหน้าจอไว้นะคะ
จ้า
FC แม่ตะเคียนตกมัน แม่ตะเคียนตกมันนะคะ FC งวดนี้จะเป็นงวดที่หกเนาะเจตู
งวดที่เจ็ด
จ้างวดที่หกค่ะ
เมื่อนั้นไปเอาแล้วว่าแม่นได้อยู่
งวดที่หก
งวดที่หก
แปดเก้า
นะ
คือว่าไปเอาแล้ว
งวดที่หกนะคะ FC
ฮะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อ
แคปไว้เด้อจ้าหนึ่งสองแปด
ตัวเลขของพ่อ พ่อ
ขอซ้ายจ้ะ
พ่อ
พ่อทราย พ่อชาย
แต่อันอันอันนี้คือ
พ่อชาย
อืม
ว่าไทบ้านมาให้ไปขอให้
ค่ะ
แต่ว่าอันของทางแอดมินให้ไปขอให้นี่ก็คือต้องรออีกคลิปหน้าเนาะ
จ้า
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวกดติดตาม
จ้ะ กดรอค่ะพี่น้องจ้ะ
ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำให้ FC ได้เบิ่งสดๆกันนะคะว่าเอ่อคุณพ่อเพิ่นจะไปขอโชคให้กับแอดมิน มันจะได้โตเก่าบ่มันจะได้สองหนึ่งสองแปดหรือว่าสองแปดหนึ่งบ่สองแปดสิมาบ่นั่นไหมคะ FC เนาะเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณหลาย ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้า
รวยรวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ
ขอบ คุณแม่บางเด้อค่ะ เด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
แม่บาง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ